จะบอกว่าขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกเลยกำลังใจของทุกคนมันมีค่ากับเฟิร์นกับเรามากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วย
อย่านะ
ฉันโอเค
อืม
โอเคขึ้นค่ะโอเคขึ้นตามลำดับ
อืม
สภาพจิตใจก็ ก็เออเฟิร์นไม่คิดเหมือนกันค่ะว่ามันจะมีวันนี้อะเนาะก็ยอมรับว่า เสียใจมากค่ะเสียใจมากแต่ว่าก็เข้าใจค่ะพอมาถึงวันนี้เราก็เข้าใจแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันอย่างที่นายเขาได้ตอบไปเนาะที่เรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ ก็มันเป็นเอ่อเป็นเป็นทางที่ดีที่สุดที่เราสองคนตัดสินใจร่วมกันแล้วค่ะ มันเออจริงๆมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาอยู่แล้วค่ะแล้วก็พอพอถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าเราก็คุยกันแล้วก็เข้าใจแล้วก็ก็เลยตัดสินใจแบบนี้ด้วยกัน
ค่ะ อืมมันยากนะกับการตัดสินใจครั้งนี้ยาก
ยากค่ะยากมากแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ เราเห็นตรงกันนะคะอืม
อืม
มันเราคุยเรื่องนี้มาสักพักอยู่แล้วค่ะ
ลงโอเค
คือเราคุยกันจริงๆค่ะเราเราเห็นเรื่องนี้มาด้วยกันเรา
ค่ะ
เจอทุกอย่างมาด้วยกันเราเข้าใจ
เฟิร์นมองตรงลูก
ทุกอย่างเราเข้าใจกันนะคะ
อย่างที่ผ่านมามันมีผลกระทบยังไงเพราะว่าด้วยข่าวลือมันมีออกมาหลายข่าวมาก
อ่า
สำหรับใบเฟิร์น
ข่าวค่อนข้างเยอะที่ผ่านมา
หมายถึงเรื่องข่าวข่าวที่เรื่องข่าวลือ
ข่าวลือต่าง
อ๋อเรื่องข่าวลือเฟิร์นไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะไม่ได้เครียดเลยเฟิร์นรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเฟิร์นก็จะไม่ไม่ได้ไปกังวลนะคะ
ๆอืม พอมันมีปัญหามันมันนอกจากสองคนแล้วมันเขามีการโยงไปคนอื่นอย่างเงี้ยใบเฟิร์นรู้สึกไงกับ
เออก็เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยเนาะเฟิร์นอยากยืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่เฟิร์นกับนายคุยกันและตัดสินใจจากเราสองคนจริงๆค่ะ
ในวันนั้นเฟิร์นก็ดูนายแถลงใช่ไหม
ได้ดู
เออรู้สึกไงบ้างคะที่เขาพูด
รู้สึกยังไงหลายคนสงสารกับช็อตที่เขาร้องไห้
ก็ก็ให้กำลังใจกันแหละค่ะก็เข้าใจแล้วเข้าใจว่ามันอาจจะ เออเจ็บปวดเนาะแต่มันเป็นทางที่แบบว่ามันดีที่สุดแล้วอะค่ะ
อืมแสดงว่าการที่นายบอกว่าลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนทุกวันนี้ก็คือยังเป็นเพื่อน
ยังเป็นเพื่อนยังเป็นเพื่อนที่ดีค่ะก็ยังมีการถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่
แสดงว่าหลัง
จริงจริงๆเป็นห่วงเขาไหมเพราะเขาเครียดมากวันนั้นวันนั้น
เป็นห่วงค่ะจริงๆเป็นห่วงเขามาตลอดอยู่แล้วในทุกอย่าง ในวันนี้มันก็เป็นเป็นแบบนี้อะค่ะ
เออ ไม่มีรอยยิ้มหมายถึงว่าชูคืน ชูคืนรอยยิ้มของใบเฟิร์นกลับมาเป็นยังไง
เฟิร์นก็ยังมีรอยยิ้มเนาะแต่ว่าก็ต้องก็ต้องให้ระยะเวลาเฟิร์นในการแบบดูแลตัวเองดูแลหัวใจตัวเองด้วยค่ะแต่เชื่อว่ามันก็มันก็จะดีขึ้นก็ต้องขอบคุณจริงๆมีกำลังใจหลายอย่างรอบตัวเฟิร์นเยอะมากค่ะมีครอบครัวมีเพื่อนๆมีผู้จัดการคือแล้วก็ยังมีแฟนๆที่เฟิร์นเห็นอยู่ตลอดในทุกช่องทางก็อยากจะขอบคุณมากๆมันมันมีความหมายกับเฟิร์นมากจริงๆ
แสดงว่า
เนาะเฟิร์นก็ได้แจ้งทั้งครอบครัวของนายด้วยแล้วก็ครอบครัวของเฟิร์นด้วยค่ะทั้งสองครอบครัวก็เข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจค่ะ เป็นความรักที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะไหนมันก็ยังรักแล้วก็หวังดีได้เหมือนเดิม
ณวันนี้เรา move on มาไกลขนาดไหน
ก็ยังต้องให้เวลาตัวเองค่ะเฟิร์นก็ยังมีทั้งวันที่ ที่ดีเนาะแล้วก็วันที่แย่เป็นธรรมดาค่ะ
อืม มันหนักไหมสำหรับตัวเราเองมันเยอะไปหมด
เอ่อเรื่องข่าวอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักของเฟิร์นเนาะปัญหาอาจจะมีเรื่องแบบ อืมสุดท้ายเรากลับมาที่ความเข้าใจกันความรักแล้วก็ความหวังดีแค่นั้นเอง เฟิร์นรู้สึกว่าสำหรับเฟิร์น ความรักที่เกิดขึ้นแล้วเฟิร์นก็มีความสุขนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีในชีวิตอะค่ะ